โอ้โหแล้วมันหนืด หนืดจัด
มันเนิร์ดว่ะมันเนิร์ดว่ะ
โอ้โห
ไปกลับบ้าน กลับบ้านเลย
โอ้โห
เรียบร้อย
เฮ้ยทุกคนมายืนใกล้ๆผมมายืนใกล้ๆผม มายืนใกล้ผม ไป โคตรไวโคตร convenient สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปจากไลฟ์สตรีมสดนะครับถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเต็มเนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะจิ้มด้านบนได้เลยนะครับ
เฮ้ยอีกสักตาเลยสิคุณบิ๊ก
อ่ะได้อ่ะตาท้ายจริงกันนะโอเคไหม
ตาท้ายจริงๆคุณบิ๊ก
โอเคไหม
ขอเถอะ
ตาท้ายจริงนะ
ขอเถอะ
ตาท้ายครับตาท้าย
อย่าให้มีรอบที่สามนะ
แล้วถ้ามีรอบที่สามอ่ะ
ให้มีรอบที่สี่
อย่าให้มีรอบที่สี่เด็ดขาด
โอ้ผมอยากเล่น Dark Seer มากกว่าวะ ทุกคนต้องเป็น speed
อยู่นะ
ตอนนี้ผมจะเป็น speed ให้ทุกคนเอ้ยแต่ว่าทุกคนมัน speed max ป่ะวะมีติด max ป่ะ
มันมี max เว้ยเวลาอัพมี max เมื่อกี้อัพมาตอนผมอัพต่อไม่ได้เว้ยผมจะอัพระยะเวลาตีอะ
ไม่หมายถึงว่าความเร็วอะเวลากดใช้ search อะไอ้ skill ของ Dark Seer
ไม่มีนะมันอาจจะหลุดโลกไปเลยก็ได้นะ search อะ
คือผมก็จะเอาให้มันเร็วแบบว่ากดปุ๊บเดินถึงบ้านเลยอะไรเงี้ย
ถ้า search ไม่ได้วิ่งก็เท่านั้นแหละครับ
โอเค speed boost นี่ไงจาก550เป็น962
ดูด้วยผมมีรถเข็นประจำตัวด้วยไม่ห่วง
โหแล้วมีปักหน้าด้วย
ตอนนี้ปักหน้าอีกแล้ว
แล้วเราก็นึกขึ้น
โอ้
ต้นไม้
มาเยอะอีกแล้ว
ไอ้ต้นไม้
ย้ายกลับย้ายกลับ
ขอกลับเถอะ
โอ้ลืมเก็บรูน
ปลาค้อนโอ้กูดาว
แวบแวบ นั่นมีมงมีหมึก
ไม่โดนเลยวะนึกว่าจะโดนสิ
เอาฮัตก้าเอา
ฮัตก้าไม่กลับอ่ะ
ผมขออยู่กลางแล้วกันนะ
ได้ครับคุณบิ๊กอะไร
ข้างล่างมีคนมากับผมหน่อย
นี่เนี่ยลองหน่อยดิอยู่ นี่แค่เวลแรกนะเดี๋ยวต้องอัพระยะเวลาด้วยแล้วให้มันนานๆแล้วก็ให้มันเร็ว
ต้องขึ้นใจ
อย่ามีตายที่อย่ามีเพิ่มนะ
ทดสอบหน่อยทดสอบกับเพื่อนหน่อยมันใช้ได้หรือเปล่าผมว่า AA โคตรเบน damage ผมว่าถ้าเกิด AA อัพไอ้นี่มา slow มาด้วยแล้วก็ผม speed ด้วย อะไรนะทำให้ slow มันกว้างๆอ่ะ ฝั่งนู้นน่าจะ brain damage อยู่นะ
เฮ้ยทำไมมาสาม ข้างล่างมาสาม
เฮ้ยตายฆ่าได้
โอ้ย
โอ้โหอีกนิดเดียว
ตอนนี้ยังฆ่าได้อยู่เดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะฆ่าไม่ได้แล้วเฮ้ยแต่ว่า คุณมาร์ค เล่นสาย skill 3ไม่น่าได้แล้วนะเดี๋ยว AA ตอนนี้ น่าจะเวลาออกชาร์จแน่เลย
เชี่ยเมื่อกี้อัพผิด เสียดายจัด
เฮ้ยปักหน้าอีกแล้วเหรอ
เพิ่งรู้เลยว่าตานี้มีปักหน้า
ใช่
มาอีกแล้ว
เพิ่งรู้เลย
ตายแล้ว
นี่ครับเมื่อวานมีแต่มาไม่หยุด
เออมาไม่หยุด
เอ้โอ้โห
ปักหน้าไม่หยุดเลย
เกือบละเกือบไม่ได้ละรัศมีมาหรือระยะเวลาดิเอาระยะเวลาแล้วกัน ผมมาแล้ว
เฮ้ยวิ่งเร็วขนาดนั้นได้ไงวะ
รีดเลย
ผมไม่มีมานะ
เอานี่ไป
โอ้ย ไม่ได้อะล้างเลยล้างเลยล้างเลย ไปแล้ว ปิ้วกลับมาแล้ว <laughs> โคตรไวโคตร convenient
จัดเลย
เฮ้ยนี่มีระยะเวลาก็โอเค speed boost นี่ไง speed boost มาแล้ว เฮ้ยระยะเวลาก่อนดีกว่าระยะเวลาคุ้มกว่า แล้วเดี๋ยวไปบนก่อน
ป้อมทีนึง เอ้
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอะไรอะ
โอ้ย โอ้
แก๊สมาแตกอ่ะ
โดนไอ้นี่อะดิโดนบึ้มอ่ะ
แก๊สมาแตกอ่ะ
กลับบ้านได้เลย
ไป
แก๊สแสบ
ยิงเดินกลับบ้านได้เลยนะเออ skill 3ไปแล้วอะ
เขาแรงนะเขาแรงนะเขาแรงนะ
โอ้
เขาแรงจัด
แรงสุดใจเลยอ่ะเมื่อกี้
เขาน่าจะอัพทับซ้อนมาแน่เลย skill
น่าจะใช่
โอ้โห stun นานเกินอ่ะ
อัพทับซ้อนมาหรือเปล่า
โอ้ยสาย perma stun อีกแล้ว
ไม่เลยครับ เพิ่มระยะเวลาอยู่
โอ้โห
เราไม่ยุ่งกับใคร หากระทาฟ้าดีกว่า
เดี๋ยวไม่ได้
อืม
What the fuck
วิมาแล้ว พลังฮีโร่
เฮ้ย
รวมฮีโร่ มา
เกือบตายเกือบตาย
ไปแล้ว มาแล้วก็ไปอะโคตรเร็วเลย
ไป คุณทอฟฟี่ เดี๋ยวรอผมแป๊บนึงรอผมแป๊บนึงแอนเตอร์
ไหวมาหนอ
ไป ชู่ เอเออยากกลับบ้านไหมครับเอเอ
อยากกลับครับ
เอ้ย ไฮฮันเตอร์มานี่ครับไฮฮันเตอร์
โอ้โหแล้วมันหนืด หนืดจัด
มันเนิดว่ะมันเนิดว่ะ
เฮ้ยไปกลับบ้าน กลับบ้านเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
โอ้โห
เรียบร้อย
เออแก้ทาง
เออ
แก้ทาง
โดนกลับบ้านเลยอะ
อะไรวะ
เออ
โอ้โห
มีผีเกาะ
กูดาวครับไป
สโลสตันไม่อยู่สตันไม่อยู่ ไปไม่อยู่
<laughs> ไม่ต้องใช้แล้วบิงอ่ะ
บัฟสวย
ไม่ต้องใช้แล้วบิงอ่ะ
มันมีแต่เดอะแฟตมาทีมนั้นอะ
เน้น buff เน้น buff เพื่อน
เฮ้ ได้บัฟ
<laughs> นายเทคีอ่ะเอาไหมเทคีเอาไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จู้
อ้าว what the fuck 1,500
<laughs> มีรัศมีอันนี้โอเคเอารัศมีมา
ได้อยู่
แล้วก็
โอ้มันนานจังอ่ะ
นานนานผมอัพระยะเวลามาด้วย โอ้ย โหพลาดอ่ะ โอ้ยฮิวสวย โอ้โห โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โห
โอเคได้อยู่ได้อยู่รอครับรอ
สวยครับ
<laughs> ทีมงานรอผมแป๊บนึงนี่ใส่กรอบ ไป
สวยครับ
มันจะให้ผมกระโดดใส่แน่นอนเลยว่ะผมเดานะ
<laughs> มันเรียนล่อมันเรียนล่อ
เฮ้ยเรามีทิกชี่นี่หว่าลืมดู
ไปครับกลับก่อน
อันนี้ <laughs> นี่ก่อนนี่ก่อน
กลับก่อนเอ้ยข้างบน
เขาตันนานมากอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออเจ๊ตันนานมาก
อย่าให้ทัสก้าแตะบ้านได้ไหมเพราะว่ามัน
เน้นจบเฉียว เน้นจบเฉียว ไม่เน้นทำ damage เฮ้ยอันตาย
เอาเฮ้ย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  โอ้โหอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เกียน่ะ
โอ้โหสตันนานมาก
โอ้โห
โอ้สตันนานจัด
ใจเสียอะตอนเนี้ย
กระโดดไม่ได้
เนี่ย
ใจเสียกระโดดไม่ได้อ่ะ
โดดทีมีกลับบ้าน
อุ้ยผมโดนตันแย่แล้วโอเค
ทำไงดีวะเนี่ย เครียดเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตัวไม่วิ่งอย่างเร็วเลย
แม่งมีการเข้ามาล่อฮักก้านะ
ได้ได้ได้รอเอาดิ
ตอนเนี้ย
อย่าให้เขามาฟรีๆไออันเนี้ยไม่เอา
เออ
regen ไม่ขึ้น
ทำไมสโลว์จังอ่ะ
อันนี้ regen ไม่ขึ้น
แล้วคอมโบ
ปาด คนระยะไกล
เอาดิครับเออ
โอ้ยโอ้โห
สวย
บอกแล้วอย่าเพิ่งใจเสียครับ
เซนไม่ขึ้นอ่ะโอเคดีเซนขึ้นละตอนนี้
เออต้องออกอะไรมาวะคาถาฟ้ามันทำอะไรได้แม่ต้องออกไอ้นี่มาดิอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะมาล่อผมหรือเปล่าวะ
Shard โอเค ออก Shard เวลาไปวิ่งมันจะได้มี damage ด้วย โอเคไปครับแอนเตอร์
ผมว่าค้อนผมว่าไกลพอควรเนี่ย
ตายว่ะ
ค้อนผมว่าไกลพออยู่ เออวิ่งก่อนวิ่งก่อน
โอ้ยโดน Earthshaker ตันน่ะไม่ไหวอ่ะ มันตันตันแบบถาวรปะ
อะไรเนี่ยมาจากไหนกันเนี่ยโอ้โห
ถอยมาดอนเบเกอร์ถอยมา
แม่งเอ้ย
โอเค
เดอะแฟก
<laughs> เดอะแฟตแล้วก็กลับบ้านไปแอนเตอร์
อันนี้เขาเอาที่แจกให้เราด้วย
นะครับทีมจะตกทีมงานทุกคน
เฮ้ยขอ search หน่อยครับขอ search หน่อย
ได้หนึ่ง cooldown อยู่ cooldown อยู่
นี่ผมคุณดูนะคุณดูอะไรนะ
เฮ้ยใครเดินตามผมมาเนี่ย
คุณ
สวัสดีครับผม
ให้ยัง
ให้แล้วให้แล้ว
เฮ้ย
คุณดูป้อมล่างนะคุณดูป้อมล่าง
ไอ้พื้นเขียวๆนี่คือไอ้พื้นม่วงๆนี่คืออะไร
ดูป้อมล่างนะ
มันจะเป็นรอยครับ
คุณดูป้อมล่างนะ
อ่า
อุ้ยอีกที
เอ้ย
เฮ้ย ลอยบ้าน
เอาดิเอาดิคุณมีปักหน้าผมมีเทคกี้เอาดิ นี่
เขามีปักหน้าแต่เรามีทิชชี่
อุ้ยโดนหลับโอ้ยโดนสตันโอ้ โดนอะไรขนาดนั้นนะ
โอ้โหสองลูกแตก
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเขาป้อมกลางเลยเหรอป้อมกลางเลยเหรอ
โอ้โห
ใจเย็นดิ
เฮ้ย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 
ตัดไม่โดน
เอาเลยเอาเลยสตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
เออ ตัดไม่โดน
เฮ้ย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 
แล้วแม่งเขา
เฮ้ย search หมด search หมด search หมดครับ search หมด search หมดครับ search หมด
เฮ้ย อันนึงผมกำลังไป กลับเร็ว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 โอเค
เฮ้ยผมรอดผมรอด
โอ้โห
เฮ้ ย
บ้านคุณจะแตกแล้วคุณมีอะไรต่อรองเปล่าเพื่อนเล่นต่อ
ตามใหม่ครับตามใหม่
เอ้ยยังจะตามใหม่อีกเหรอ
ไม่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 ตาสุดท้ายตาสุดท้ายไม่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 
เอามาอีกแล้วเหรอ
เทคกี้อย่างเกียนอ่ะ ไปเทคกี้ไปเอาป้อมอื่นก่อนเอาป้อมอื่นก่อน
อ้าว
โอเคโอเค
ขโมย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 เอาขโมยให้หายไปเลย
โอเคโอเคโอเค
อุ้ย
ป้อมบน
เออชีว่า เห็นไหมอ๋อไทยรออยู่ใช่ไหมโอเคโทษทีโทษที
เอ๊ะ ถ้าทำกับผมอย่างนี้ ไปก่อนแล้วกันโอ้ย
ออกไปนะ
กดการบ้านครับ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดให้เทคกี้ยังไงวะเนี่ยโอเคกด
โอ้โดนตันโอ้โห ว้า
ผมไปแล้วไปแล้ว
ไม่รอดแล้ว
โอ้
มันตันกว้างเกิน
<laughs> มีคนดัก มีคนดัก
ตันโคตรกว้าง มันตันกว้างจังไงเวเซ
เดี๋ยวออกอบิสซัลให้
มีปักหน้าไว้
โคตรป่วนเลย
<laughs> คุณม้าปวดหัวไหม <laughs> คุณม้าปวดหัวไหมเฮ้ยทุกคนทุกคนมายืนใกล้ๆผมมายืนใกล้ๆผม
ปัก
มายืนใกล้ผม
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ก่อนจะยืนใกล้ๆอ่ะปักหน้ามันระเบิดอยู่
เดี๋ยวนะครับผมลงเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวรอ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  ไป
ปักหน้า
จุ๊บ <laughs> อ้าว
โอ้ยติดลาก
อ้าว
โอ้ติดอะไรวะเนี่ย
ผมอยู่ไหนวะเนี่ย
วิ่ง
เต็มไปหมดเลย
อ้าวโดนตัน
วิ่งไม่ค่อยเร็วแต่ก็เร็วเหมือนกัน
โอ้
เออ
เออสตาร์ท
ตาย
โอ้โดนสตันโอ้โดนสตัน
คือจบอ่ะ
ตบสักทีตบสักที
โอ้โดนสตัน
เฮ้ยอะไร
ยังมีตัวอยู่
อุ้ยมีเอเออุ้ยมีเอเออยู่
วะเนี่ย
เอ้ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วระวังนะระวังนะเดี๋ยว10
เอมาจากไหนวะ
วิ เฮ้ยเอยังสวน
เฮ้ยโอ้โห
คุณมาร์คจัดการคุณมาร์คโดด
ถึงบ้านแล้ว
ไม่ได้กระโดดไม่ได้
ดู
<laughs>
กระโดดไม่ได้
คุณจะหลอยบ้านเหรอ
เซลมุสโล เซลมุสโล ความเสียหายต่อวินาที ระยะเวลา เซลเรเดียส ระยะเวลา
เฮ้ยฝ่ายยิงเสาหน่อยครับ เจ็บมาก ขอบคุณครับ
ดอนเบเกอร์ขยับนะครับโอเคไป
<laughs>
เฮ้ยซับผมหน่อยนะผมจะอยู่กลางนะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตกใจ
บอกเลยแม่งกระโดด
ถ้าเอมาผมก็ช่วยไม่ได้นะมันอยู่ไม่ขึ้น
โอ้โห มันยังไม่ขึ้นนะ
อันนี้ยังไม่ขึ้นนะผมไม่รู้จะช่วยยังไงอะ อันติก็ไม่มี
โอ้ยโอ้โหนี่ไง
เออนี่ไงได้คนช่วยละ
อันพุทธ
ได้คนช่วยละ
ว่า
ทีมโอ้โหเออเช็ค
โอ้ยดูสตันดิ
สามหน่อยสวย
ดีทำดีทำดี
ทำดีโอ้ยอื้อหือ คือเกิดเลยมา
เออเช็คไม่ไหวอะ เทลเรเดียสมาอีก มีคนติดลมใช่คุณช้างเราต้องหยุด เราต้องหยุดวงจรนี้ไว้
มี skill ล้างอะไรไหมเวลาเอมา
ไม่มีครับอันติเอล้างไม่ได้
อืมโอ้โห
ไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันหลุดออกจากอันนี้ได้ไงอ่ะ
เอเอฮิวไม่ขึ้นเอามาไหนๆก็ฮิวไม่ขึ้นละตีแม่งเลยมา
โอ้ยเออเช็คเขียวอะ
อ่า
เอ๊ะ
โอ้โหโดนสตันโคตรนาน
จริง
ไหนๆก็ฮิวไม่ขึ้นละ
อ้าว อ้าว
เทลเรเดียสโอเค
เดี๋ยวงั้นพิกกี้เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเทคกี้มานี่มานี่มานี่เทคกี้มานี่ไปดีกว่าครับหยุดวงจรนี้ไว้ดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยว
<laughs> มาครับเทคกี้ มาครับทุกคนครับทุกคนมารวมกันครับทุกคน ทุกคนครับ
กำลังไปครับ
ทุกคนครับ
ผมอยู่นี่ครับมาเลยครับ
ไป
เอ้ยเดี๋ยวผมมันยังไม่3ลูกอ่ะรอแป๊บหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ก็บอกเวลาอีก5 วิจับเวลาเลยนะ5
สกิลหาย
4
เฮ้ยสกัดเขาด้วยนะสกัดด้วยนะ
3 2
เอ้า
มา
บอกสองแล้วไปเลยเอ้า
อ้าว
วิ่งช้าวิ่งช้าคุณเขาจะรอตันผมเปล่า
รอเลยรอเลย
ทันมาละทันมา
โอ้โห
อ้าว
อาร์เจเน็ต F4 แล้ว
ไม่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 อีกตาหนึ่ง
โอ้ยไม่ไหวแล้วคุณมา
ไม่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 มีการเล่นแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
คุณมาร์คเห็นนี้เลย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปแล้วครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่มาเล่นครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าไปเจอครับ
ครับครับ
แล้วมีใครมาเล่น
มา
โคตรมันเลยวันนี้
คนยึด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 
มามามา